สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม มื้อสิมา อ่อมปลาไหลครับพี่น้องอ่อมปลาไหล อ่อมปลาไหลใส่ผักเก็ดขมครับพี่น้องนี่ แต่ครับปลาไหลเฮาผมใส่แต่เนื้อมันอย่างเดียวนะครับพี่น้องกระดูกเลาะออกครับยังกินง่ายนี่ หากินแบบบ้านๆเลาะกระดูกน้ำครับสูตรผมเนี่ย แบบกินง่ายๆครับพี่น้องผู้เฒ่าก็กินง่าย ผู้หนุ่มก็กินดี <laughs> ครับพี่น้องจัดเมนูอ่อมปลาไหล อีกสูตรหนึ่งครับพี่น้องมื้อนี้ สูตรไล่กระดูกครับ นี่ครับผม เครื่องผมโขกลงไปแล้วครับไม่ได้สิ ใส่แบบว่าให้น้ำเดือดสักก่อน สูตรแบบโขกเครื่องเรียบร้อยแล้ว เอาน้ำเดือดแล้วพี่น้องใส่ปลาไหล ปลาไหลผมสิล้างเมือกอย่างดีแล้วครับผมแล้วก็ ล้างน้ำเกลืออีกเทื่อนึงครับพี่น้อง เอาแบบ ล้างอย่างดีไปเลย ปลาไหลกินมันสิแรงครับพี่น้อง เราก็ต้องแบบว่า ล้างมันดีๆนะ เอ้ยหอมพี่น้องหอม ใส่น้ำปลา ใส่ข้าวคั่วครับเพื่อความหอม เพื่อความเข้มข้น เพื่อความกลมกล่อม กลมกล่อมอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง ก็เพิ่มความจัดจ้าน เออครับพี่น้อง ได้ที่เลย ปิดท้ายปิดจ็อบด้วยผักครับ สารพัดผัก โดยเฉพาะผักขมครับพี่น้อง ยอด แห่งความ อำลำ นี่ครับพี่น้องโอ้โหหน้าตาสุดยอดเลยครับ ทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำอีกแล้วครับเอ้ย เตรียมไปกินไปซิมกันครับ หากิน
เขากับอ่อมปลาไหล
ข้าวออมปลาไหลนะพ่อ
อ่อมปลาไหลตำหมักทั่ว
ตำมักทั่ว
สมพัก แซ่บเป็นแซ่บ <laughs> พอแล้วก็ลงมือเลยแซ่บได้บัด
เลย มาพี่น้องกินข้าวแซ่บๆน้ำกัน อาหารแบบบ้านๆเฮา ผมอำลำ
บรรยากาศยามแลง
บ่ายสามโมงสี่โมง
เย็นนี่
กิน
โอ้นั่ง
กินข้าวบ่ายบ่ายสิค่ำพอดี
ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ
ผักจากสวนปลูกเอง
ปลูกเองปลา เลี้ยงกินเอง
สุดยอดเนาะ อ่อมปลาไหลสูตรไร้กระดูก ไก่ตะผาดไหม
อืมงาม
กำลังแซ่บ
งาม
<laughs> กำลังแบบว่า กำลังรุ่นแซ่บเลย
ให้มาขาย มันมีปัญหากินนี่มันมาทีเดียว
มากับอะไร
ไม้กับอะไรมา
มันลึงกันละ อ้าย มีแห้งพี่น้องแซ่บ กินบรรยากาศ หิมตรงหน้า อืม มาอ้วน <laughs>
นั่งลงเตียงนั่งลง
หยุดไหม นอนลงไหม นอนลงได้
นอนลงนอนลงได้นอนลงบ่เอาได้บ่เอาได้ไปไปนอนลง นอนลงเอาอะ
นอนลงครับกัน ไปลวงมั่งเสร็จไหมล่ะนอนลง นอนลงไหมนอนลงไหม
นอนไกลๆ
พี่แห้งห้างเออ
อืม <laughs>
งบปันหนึ่งนี่ เจ๊งแห้ง
เนี่ยยังไง
เออนอน
อืม
อย่าสิดิ่นไปทั่ว เราเราต่อต่อเลย
บอกแล้วดิ
ครับ
<coughs> ลิงน้ำเนี่ย ไม่ได้ นอนท่านอยู่
มันมีสองส่วนหรอ
อืมไม่สองคำ ข้างหน้าเขา เบิดมือบ่เคยได้นั่งดิ
โอ้แต่สวนอยู่เรายังหลอกอยู่เบิดมือ
อืม
เราอยู่กับสวนดีเลย ตั้งแต่มื้อเช้า
เนี่ยคืออันเนี้ย
ต่อต่อต่อกัน อืม แต่พ่วงปันหมานอนเฝ้าซั่นล่ะ เขายังเอิ้นหมา
น่า เขียว
ใจบ่
อืม อืม อิ่มมาเด่น <laughs> ให้เล่นไป อืม บอกแล้วปอบปอบ
อืม
มีอะไร
แล้วสร้างกี่เนาะ
อืมอืมอืม
มันคือไง
บ่เห็นในบ้านอยู่ข้างคงหมากัน
โอ้ก็หมาบ่มีแล้วมันบ่บิ๊ก โอ้ย <laughs> โอ้ยท้องไม่เป็นสั่น <laughs> อ้วนเลย อืมกินหยังคืออ้วนไอ้บิ๊ก
นี่กันนี่หง มันเป็นหมา พันธุ์อ้วน
ถ้าวิกเป็นหมาฟันเฝ้าบ้าน
มันลงแต่งนะ
ออกมาบ่ได้บิ๊ก <laughs> บิ๊กข้างไป ให้มาไก่เฮาบ่ได้เพิ่นนี่ แข้งจะควางผู้หญิง
หวง
อืม เฮานอนเซมานอนเฝ้า มันย่างกายมากบ่ได้
ลงทงบ่เป็นที่ไรบ่เป็นคือไหน
เป็นหมาแบบว่า แต่ว่าสูงงูดีดีเลย
หมาบ้านตัวนี้
อืมหมาแบบว่าอืม <laughs> ไก่ตัว
เออ
ไก่ตัวนี้คือไร เอา
กินเลย
<laughs> กินปุ๊บคึกไปตีหมูได้บัดเนี่ย
ก็จะขาย สองตัว
แกเรากำลังกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว
ตะกี้เราขังอยู่เศร้าเศร้าขัง เอาเรื่องหนึ่งเศร้าเลยอิ่มเลย
ครับ
อิ่มเลย
อยู่ซื้อบิ๊กอยู่ซื้อ นอนลงไงมันล่ะเอ้ยงานมันไง
น้องเอ้ยแซ่บเป็นแซ่บ
ว่าอิ่มนะไม่เศร้ากินหลายบ่ว่า
ขวเย็น กินไร
งั้นผมจะใส่มันเศร้าใส่กันเต็มที่เลย กินจนไปบ่เป็น
ยังมาเลี้ยงบ่เอาได้บ้าง
มื้อแลง
เอาได้ได้ขอบคุณพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกัน หานอนก็บ้านได้พักผ่อน
<laughs> ขอไปนอนกัน
ข้าวล้น มันบ่อยากข้าวบัด ปากแห้งหยัง
มาพี่น้องใส่บัดที่นี่พอไปนอนละ ผมใส่ต่อ อือฮึ เอาลุกไปลุกมามันไง เดี๋ยวสิกินดอก หลอกเนาะแซ่บ อ่า นาวสม อ่า ก่อน อ่า หาบิ๊กกินบ่เนี่ย ที่มึง กินบ่ปลาไหลมึง ฮะ เร็วๆ กินไหมเอาให้กินนะ ว่ากินบ่ สิงมานี่มาสิงมา เร็วๆ กินบ่ กินเออ หากินกินกิน เอาละกิน ปลาไหลมันจะแสบจ้ะ เอาพริก พริกอยู่นี่กินอยู่นี่ อ่านี่ซิ่งซิ่งกิน เออ อ่าฮะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอาให้ก่อนให้ก่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น อ้าวซิ่ง เออ อ่ะบิ๊ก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  อ้าว เนี่ย สิให้กิน น้ำเอาเนี่ย โอ้แซ่บบ่ล่ะปลาไหลโอ้แซ่บบ่ บ่กินเบิดดอกสิให้กินน้ำอยู่เอา กิน นี่เอากินกัน เบิดได้ได้หล่ะเนี่ยมีแต่พริก เผ็ด ไอ้กินผักบ่ ผักกินขมเนี่ย อ๋อกินผักบ่เมื่อ ผักก็กินโอ้คือเก่งได้ปะ อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง บิ๊กกินบ่เนี่ย เอา เก่งเก่งเก่งเออกินผักน้ำได้ไหมเออนี่นี่ เออเก่งเก่งเอาอ๋อกินผักผักก็เป็นไป อ๋อกินน้ำกัน อืมผักก็กิน กินผักมันต้องทายท้องดีเอานี่ <laughs> ยังจักพริกหลอได้บาดที่นี่ล่ะ อ่ะสิกินบ่พริกหลอ โอ้ยบ่เผ็ดบ่ เอ้า เผ็ดบ่ อยู่บ่ <laughs> อยู่บ่ เผ็ดบ่เฮ้ย เว้ย เผ็ดก็จะกินนั่น เออจะกินเผ็ด เม็ดเดียวก็พอแล้วเผ็ดเฮ้ย อยู่กิ่งนิ่ง <laughs> เผ็ดมาละเอานอนลง เฮ้ย มันพริกมันบ่กินน่ะมันคายละอ่ะอันนี้อันนี้บ่แม่นพริกดอก <laughs> โอ้ย อ่ะ พริกต้นสาดเว้ย ข้าบอกพริกกับเผ็ดบัดนี้เอา เข้าไป แก้เผ็ด เอาเอากินบ่เอาจับจับไป เอาพอแล้วแก็บเศร้าเผ็ดแล้วล่ะมันแน่งกินไหมเด้อ อืมแน่งกินไหม เออเออเออพอแล้วมันสิเก็บได้บัดที่นี่ เก็บเด้อบัดนี้ เก็บแล้วเออ เก็บแล้วเก็บแล้ว ครับผมวันนี้หากินแบบบ้านๆกระจัด อ่อมปลาไหลเนาะครับพี่น้องหรือว่าขัวปลาไหล ใส่ผักเกียนขมกินกับตำหมักตัวมี สมผักมีผัก นี่ครับกับสมุนเนี่ย ก็พอ <laughs> กะมื้อนี้หากินแบบบ้านก็พาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนี่ครับผมตรงให้ตรงหน้าน้ำกันกินข้าวแซ่บๆครับผม ช่วงบ่ายๆ บ่ายสามกว่าๆเดี๋ยวกินข้าวกินข้าว ถือว่ากินข้าวแรงไปเลยครับพี่น้องเพราะว่า ยังมื้อแรงอ่ะกินโอวัลตอกโอวัลตินไป มันจังนอนง่ายครับพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจช่องหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผมจังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิ้งครับผมวันนี้ หากินแบบบ้านๆต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ